ทำไมกูกับมึงถึงรวยต่างกันเวลางานมึงเล่น Facebook จิบกาแฟาไม่ตั้งใจทำงานมึงเลยต้องทำโอทกูรีบทำงานให้เสร็จพยายามเลี่ยงโอทจะได้มีเวลาหลังเลิกงานหลังเลิกงานมึงไปกินเหล้ากับเพื่อนกูศึกษาวิธีการทำหมูย่างผ่าน YouTube และทดลองทำวันเสาร์อาทิตย์มึงนอนตื่นสายเดินห้างไปเที่ยวต่างจังหวัด กูนอนตื่นเช้าลองเอาหมูปิ้งไปขายที่สวนลุมแรกๆลูกค้าก็ยังไม่ชอบก็พยายามปรับปรุงสูตรเรื่อยๆวันหยุดเทศกาลมึงจะเที่ยวต่างจังหวัดไปกินเหล้ากูศึกษาวิธีการทำสติกเกอร์ไลน์และหัสผ่านช่องทาง YouTube หลังกลับจากเที่ยวมึงเงินหมดกูได้ช่องทางการหาเงินเพิ่มลองทำสติกเกอร์ไลน์ไปให้เขาเพื่อพิจารณาขาย ผ่านไป2อสปีมึงก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิมๆเต็มไปด้วยข้ออ้างไม่พร้อมบ้างขันเงินลงทุนบ้างรอโอกาสบ้างกูธุรกิจหมูปิ้งกูปรับปรุงสู่จนคนชอบม่คนขอซื้อไปขายต่อกูไม่ต้องไปยืนปิ้งขายเองกูแค่หมักหมูเสียบไม้ส่งธุรกิจสติกเกอร์ลายอันแรกก็ยังไม่โดนรายได้น้อยกูเลยลองทําอีกสอสแบบจนกระทั่งมันติดตลาดและกลายเป็นพสซีฟอินคม ผ่านไป10ปีมึงมองกูเฮ้ยมึงนี่โชคดีวะมีโอกาสเข้ามาในชีวิตตลอดเฮ้ยทำจริงเหอะมึงเอาเวลาที่ไหนไปทำวะถ้ากูมีเวลาแบบมึงได้คงจะดีเฮ้ยคนเรานี่บุญต่างกันจริงๆมึงคงทำบุญมามากชีวิตนี้มึงละเหงหงแต่กูมองมึงฮู้ฮู้มึงไม่รู้หรอกว่าความมาถึงจุดนี้กูต้องทุ่มเทอะไรลงไปบ้างเวลาที่มึงชมกูกูก็หันไปยิ้มอ่อนๆและเดินจากไปเพื่อสร้างรายได้ของกูต่อ